มาทำอะไรครับ วันนี้เรามาตีกอล์ฟครับ
ไหนอะคะ
เป็นไง หลักฐานอยากกินก็ไม่บอก
มันแค่ 145
อะไรอะ จริงเหรอแล้วลูกไปไหน
จริง ลูกก็ไปกินนู้นเลยกินนู้น
มาเลย
ได้แค่ฝาเดียว
กลมหนึ่งไปเลยดีกว่า
ฝาโอ่งได้ไหม
ฝาเดียว
พัตเบอร์ดี้อีกแล้ว
กินตังเพื่อน มากินตังเพื่อนแน่นี่
กินตังเพื่อน ชอบมากกินตังเพื่อน แย่แล้วครับ อยู่ตรงนี้นะครับ เราจะไปมุมนั้นครับ สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กันที่สนาม Pomelo นะครับแล้วก็วันนี้เรามีอีเวนต์นะครับเราจะมาแข่งกัน3คนนะครับ แบบ อะไรดีแบบช็อตต่อช็อต
หนึ่งต่อหนึ่งเลยได้หนึ่งหนึ่งเลยฮะสามคนตัวใครตัวมัน
นะครับตัวใครตัวมันนะครับแล้วก็ วิธีการแข่งนะครับก็ใครแพ้ก็แคดดี้โดนทำโทษนะครับวันนี้ก็สบายหน่อยนะฮะสบายหน่อยนะฮะก็
สบายไม่ต้องกินเลย เอ้ยกินอะไรวะ
กินน้ำองุ่น โอเคไปติดตามชมบ๊ายบาย
เดี๋ยวไปถามผู้ชายก่อน
เอา ลำโพงปะ
อย่างนั้นต้องติดอุปกรณ์อย่างนี้ด้วยเหรอวะเนี่ยโอ้โห thank you ไม่ต้องติดหรอก ไม่ใช่ใช่ป่ะพี่จ้านใช่ครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับพี่กีขอบคุณครับแนท
นะอุปกรณ์ทำมาหากินเนี่ย
อุปกรณ์ทำมาหากินนะฮะมีติดสนามไว้ใช่ไหมตีติดตัวไว้ เนี่ยตีเสียหนึ่งลูกได้คืนมาสองลูกอะไรอย่างงี้
สวย เขาก็ตีได้นี่
เป็นไงพี่เอก
ยังเมาไม่สั่งเลยครับ
เนี่ยพี่ก็ตีได้อ่ะ แล้วให้หนูกินทำไมต้องสามฝา
ก็อยากให้หนูกินเยอะๆไง
เดี๋ยวเบรกปุ๊บพุ่งออกมาเนี่ย มาทำอะไรครับวันนี้เรามาตีกอล์ฟครับ
หรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวไปดูกันเนี่ยใช่ไหม ช็อตสองพี่โอไปไหนแล้วตะกี้อ่อนยัง
ผมเหรอครับ ระดับผมแล้วฮะก็on the green on the green นะครับ
นี่ไงเขาเรียก
ทำไมตากล้องทำหน้ากันนะครับ
กินตังเพื่อน มากินตังเพื่อนแน่นี่
กินตังเพื่อน ชอบมากกินตังเพื่อน
ไปทำงานเพื่อ channel
อ่ะ ลูกเขา on อีกแล้ว พัตเบอร์ดี้อีกแล้ว
พลาดแล้ว ให้ยังฮะ ยังแคดดี้ยังไม่ให้เลย แคดดี้ตัวเองยังไม่ให้เลย ยังเหรอ วงกิฟเขาแบบนี้
ขวาหลุมครึ่งนะฮะ ไปดูพี่เอกนะครับพี่เอกกำลังจะพัดอะไรไม่รู้
นี่น่าจะโดนแล้วเนี่ย ดีมาก
เอาร้อน โอเค โอ้
เป็นไง
ยพี่เอ
แรงไปแล้ว
ก
เนี่ยคนตีกอล์ฟป๋าบอกลายก็เป็นแบบเนี้ย
พี่เอกก็อ่อยเหยื่อเราครับ
ล้อเล่นล้อเล่น
ไม่ทำไมเขาไม่โทษว่าเขาตีไกลมั่งเลยอ่ะ
ล้อเล่น ล้อเล่นล้อเล่น
พี่เอกเขาแรงเยอะ แรงเยอะ เขามีแต่ทำคนอื่นหมด มีซ้ายนะ
ซ้าย
อะไรพูดไม่ตรงกัน
ขวาไม่เหรอ
ซ้าย
ซ้ายเหรอ
ซ้ายไปเลย ขวาลุง ซ้ายไปเลย
โอ้
นี่ซ้าย
มันต้องอย่างนี้
อยากจะไปอยู่กับพี่แนท
ขวาให้ชัดเลย เฮ้ยจริงเหรอ
ตรงกันเลยนะ
จริงว่ะขวานี่มีสองหนึ่งครึ่งนะ ถึงเหรอออมสิน เฮ้ยออมสินอยากกินก็บอกมาตรงๆเลยนะเนี่ย
ซ้ายนู่น
เอาจริงๆนะ
ไม่ดูแล้วพี่ดูเองเลย
พี่ดูเองเลยพี่พัดเองดูเองเลย
พี่ดูแต่หนูอ่ะ
หนูไปลินรอละ
เอาพัดละไม่รู้อ่ะ
หนูกุ้งกิ่มเนาะ
พี่เอก คนพี่บอล แคตตี้ เอา ถ่ายแคตตี้พี่น่าจะถูก
โอ้โห เขาพัดแรงตลอดเลยพี่รู้จักเลี้ยงลายไหมเลี้ยง
โอ้
ทะเลาะกันแล้วอ่ะ
ลายอะ
ไปเรียกพี่เมื่อกี้ซื้อเหล้าเพิ่ม
พี่รู้จักเลี้ยงลายไหม
เอาให้เขาไปเลยแบนหนึ่ง
เป๊ะอย่างเงี้ยเป๊ะอย่างเงี้ย โอ้โห
อยากให้กินก็บอกตามตรง
เอาใครพัดก่อนนะพี่เอกพัดเหรอ
ก่อนกูก่อน กูอันไหนอะ
ไม่
ผมอันไหน
ฝรั่งจะบอกว่าตรงอย่างเดียวเลย
ขวา ขวาอันนี้เหรอ ลายอะไรอะซ้ายขวาซ้ายขวา โอ้ยเกือบไป
เกือบ
มันเจ็บกินคน
พา3หลุม13ระยะ 160หลาเดี๋ยวไปดูกัน
มี power bank มาไหม อ๋อแทนมี power
นี่ยัง
ใครกิน อุ้ยไปที่เดียวกับพี่แนทเลยอ่ะพี่อู เมื่อกี้เห็นควายปะ
ไหลมาไหลมา
ไม่ก็หนูก็โดนอีกอะหลุมเนี้ย
ทำไมอ่ะ
มันตกทรายไง
ทำไมอ่ะใจน้ำเหรอ
ตกทรายด้วย เมื่อกี้หนูกินไปแล้วไม่ใช่เหรอตกใจอะ
แค่นี้ก็ตลกจะแย่อยู่แล้ว ผมพูดอะไรก็ขำหมด โอเคครับใช่ครับ
ตลกกับพี่แนท
มีเพื่อนกินแล้วออมสิน
พี่นัทจะเส้นโผล่แล้ว คนนู้นเหรอใช่เขาตีดี
ไม่เห็นเหมือนวันนั้นเลยพี่ที่ไปพอล่า
นั่นนะ
ทำไมนะ
ไม่เห็นตีดีเหมือนพอล่าเลย
ไปคอมเมนต์บนในช่อง
หรือหนูเอาเขาลงช่อง
เขาลงช่องหนูดีกว่า
เขาจะได้เป็นไวรัลเร็วๆ
ลงช่องหนูเหรอพร้อมลงนะ
เจอเลย
แต่พี่ว่าหนูเอาเขาไม่ลงหรอก
เขาไม่กิน
ว้า
พี่เห็นเพื่อนไหมคะพี่ทำแบบนั้นนะ
ย ทำแบบนั้นเลยเหรอ
ใช่
ว้า
งอนนี่
งอนอะไรอ่ะไม่ได้กินแล้วงอนเหรอเอากลับไปกินแล้วกัน
โดนทรายไง
กูว่ากูจะไปเหมือนมึงเลยนะ
ทำไมอ่ะเขามีกติกาอะไร
น้ำทราย
เอาจริงเหรอ
เล่นสามพัดเปล่า
ได้
ไม่ต้องเล่นเล่น
ว้า
นะได้เพื่อนกินอะไรเปล่า
ผมว่าผมไม่น่าจะโดนนะ เนี่ยหลุมนี้มันใครเจาะหลุมไม่รู้ครับยากมากเลยเจาะอยู่ตรงขอบเนี่ย ว่าเหรอ
นี่ double ทั้ง double ทั้งกวนป่ะ double ทั้งกวนที่พาห้าหลุมที่14นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนี่ dogleg ซ้ายนิดนึง นี่พี่อู๋ตะกี้เป็นไงเราทำแคดดี้กินกันทุกคนเลยฮะเพราะเราอะไรนะเสมอ
เพราะเราเสมอ
เสมอทุกคน
เราพัดห่วยมาก3 พัด
แต่ปักยาก
นึกมั่งเผลอ
แก้วหนึ่งเลยอะ
โอ้ยโด่งแล้วอ่ะ
ตกน้ำเนี่ย
โอเคพี่เอกได้อยู่
กลางกลาง
กลางอยู่ครับ
เดี๋ยว
เนี่ยขอความ
กินคนเดียวเหอะ
หลุมนี้นะครับเราจะเล็งขวาต้นตาล
เอาเมื่อกี้ที่เอาโบนเท่านี้
สถานการณ์ตอนนี้เข้าป่า
ไม่ไหวแล้ว เออแย่แล้วครับ อยู่ตรงนี้นะครับ เราจะไปมุมนั้นครับ แต่ไม่รู้จะตีได้หรือเปล่านะครับ ไม้จะหักหรือเปล่านะครับ ต้องแบบปุ๊บเลยปะ Shot of the day. Shot of the day. เฮ้ยตามไปนู่นแล้วครับ โอเคนะขวาขวาปลอดภัย เนี่ยมุมเปิด ตีอะไรเนี่ย ไม่ไหวละ
ไม่เป็นไร
ไม้ได้นะ
น้าทราย
แบบนี้พี่ตีหนูได้ไหม
อะไรพี่พี่นัท
พี่หนูว่า
จึ๊ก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 นี่ลูกหยุดลูกหยุดจึ๊กจึ๊ก เบอร์ดี้เบอร์ดี้ไปลุ้นเบอร์ดี้กัน
โอ้โหขวาไปเยอะ เดี๋ยวเข้าไปลูก วิ่งไปแล้วฮะ ห้าอ่อน น้อยเบาอะ ทำไมหลุมมันไม่กลมเลยอะ ใช่ปะเดี๋ยวผมตามไม่ double เย้
เอาเหล้ามาเลย
ไหลกลับลงมาหน่อย โอ้พี่
ไหลแล้วบอกว่าไหลแล้ว
เลี้ยวเยอะ ลงเยอะว่ะ
พัตเบอร์ดี้นะตะกี้
ต้องจะเมาอย่างเดียวแล้ว
ตะกี้พัตเบอร์ดี้นะเนี่ย
โอ้ย นี่ออม นายทำเต็มที่แล้วนะ ทำเต็มที่นะดูดิสนามมันแกล้งเห็นเปล่า
มันให้แบบให้เยอะมากแล้วปล่อยมันไหล
เวลาลงถุงอะที่แบบว่าเรารันอย่างนี้ไหม
เอาอู่ไปนี่ไปแล้วเหรอ
ลงถุงเลยนะ
เนี่ยตอนเนี้ยเราลองสลับถุงกันคนละ3หลุมไหมเปลี่ยนนายมั่ง
อู่จบไปแล้ว
อ๋อ
เปลี่ยนนาย
ว้าว เหมือนพี่เอกเลย
เออว่ะ
นี่ยัดเข้าไปนะครับ
จอดเลยอ่ะตรงเนี้ยมัน
ไม่มันผมว่า slope มันไอ้นี่มากเลยนะ
ชันนะ
ชันอ่ะชันมากอ่ะ
ยิ่งใกล้หลุมมันยิ่งชันแบบเบรกเลยอ่ะ
โบกี้ เราอยู่กันที่หลุม15นะครับวันนี้พา5พา5หรือ4นะ
มาสิมาสิ
เออเฮียกูเมาอ่ะ
เฮ้ยซ้ายนิดนึงพี่
ไหนเอ่ย
โด่ง เราไปลุ้นกันนะครับว่าใครจะโดนครับหลุมนี้
เป็นไงบ้างครับ <laughs> รอดไหมอ่ะ มองไม่เห็นลูกเลยอ่ะไอ้อะพี่กี ตกใต้ครับ
เฮ้ย นี่สปินทำไมเนี่ย
เป็นไง
อ้าวพี่เนท
ไม่ย้อยเลยพี่แนท
เฮ้รอดรอดรอด
น้องเขาจับเขาพลิกอยู่เลย
ทำยิ้มเลย โดน
โดนอยู่ดี ตั้งใจเลยนะ
โดนนะจ๊ะ มีปะหลุมนี้
โบกี้แล้ว เราอยู่ที่หลุม 16 นะครับ พา3ระยะ 146 หลาทวนลมแล้วก็ตีเผื่อเหล็กหนึ่ง ไปดูกัน
สวยเฮ้ยเลี้ยวแล้ว
สวยครับ เดินชมนกชมน้ำมานี่
โอ้ยตรงเป๊ะเลยไม่เลี้ยวให้เลย
ออมสินครับเมื่อกี้ออมสินขาระยะเท่าไหร่
เท่าไหร่คะ
อย่ามาถามนาย
อ๋อ155ทำไมไปไหนอะคะ
เป็นไง หลักฐานอยากกินก็ไม่บอก
มันแค่ 145
อะไรอะ จริงเหรอ
จริง
ดูดิ
แล้วลูกไปไหน
ลูกก็ไปกินนู้นเลยกินนู้น
ตกน้ำตกน้ำ ตกน้ำตกน้ำมาเลย
ก็แค่ฝาเดียว
กลมหนึ่งไปเลยดีกว่า
ฝาโอ่งด้วยไหม
ฝาเดียว
ไปไหนฮะ โอนัทตีไปไหน
นี่ดูผมตีมาแล้วครับ นี่ช็อตแรก นะเราไปดูลูกเรา นี่ เกือบ hole in one นะครับ นี่ นิดเดียวเองเกือบ hole in one แล้วเดี๋ยวเรามาดูว่าเราจะเก็บเบอร์ดี้ได้หรือเปล่า
ได้เหรอ เอาเดินไม่ตรงแล้วเดินไม่ตรง
ไม่ได้เหลืออะไรอะ155เนี่ย
หนูเหนื่อยเหรอ เด็กเริ่มตลกแล้วเริ่มมีแบบนวดนวด เราชิปเบอร์ดี้ครับชิปเบอร์ดี้มาเราโชว์ชิปเบอร์ดี้หน่อย อ้ายไม่มาดีนะฮะ เชียวนะฮะเชียว ลองไปทำไมล่ะ เบอร์ดี้สองขาเลย
เบอร์ดี้เลยเหรอ
อะไร
นี่เราอยู่ที่หลุม 17 แล้วนะครับผมพา4สั้นๆนะฮะนี่กินอยู่ตรงนู้นตรงต้นไม้ใหญ่นะครับผมไป
เรามาดูพี่แนทนะครับ หลุมนี้นะฮะพี่แนทจะตีเข้าป่าหรือเปล่าไปดูครับ ให้เราคนนี้ ว้ายโปรแนท สบายแล้วหลุมนี้ผม
เห็นเลยอ่ะ
ต้นมะพร้าว เรียบร้อยเลยโดนต้นไม้ แย่เลยแล้ว
ก้นขวา
โอเคไปทำนี้
โอ้ย
แล้วพี่ดูเขาตีดิ
ร่วงอีกแล้วเหรอ
นี่ไม่ใช่พี่เอกนี่ไม่ใช่พี่เอกเลย
70เลยเหรอพี่กี กดไม่ลงพี่กีหน้ามันแบบสูงมาก โอ้ย ไม่ตึกอะพี่กี มันมีพุ่มหญ้าอยู่ตรงนั้นไง
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย โอเค double เลยครับ เย้ เอาละครับพี่แนท โบกี้ไม่เราโดนละ
เอ๊อยู่ที่หลุม 18 นะครับผมพา4เอ๊หลุม 18 แล้วได้กลับบ้านแล้ว
ยัง
ยังไงเพิ่งได้9หลุมเอง ไงไปพา4นะครับแพลวไถ่ นี่ดูมีรถด้วยรถวิ่ง
กระทับมิดฝาหนึ่งโดนฝาหนึ่ง
ไป
ถ้ากินแล้วถูกอย่างงี้ไม่ซื้อแล้วนะ
แพตตีดีมากเลยค่ะ
โอ้ เต็ม
ตายเหรอ
รอด สุดยอดค่ะ
ไปลูกไป
เดี๋ยวผมเดินไป
ไป ตาพูดแล้ว
เป็นไง
เป็นไง ยืนอยู่ตรงนี้พี่เอก
เออ
เป็นไง
วางแผน
เฮ้ยโทษโทษโอ้โห
ตีที่อื่นยังโป ตีที่นี่ยังทำไม ไม่รักเละ
ว่าคนสวยอยากกินแล้ว ลูกไปไหนเนี่ยไปขวากลับ
ไม่อยู่แค่ ขวา
ตั้งอยู่แล้ว
สวยฮะพี่เอก
โอ้ยล้น
โอ้ยเลย
ล้น แต่แค่ข้างหน้าพอละ
เอาอีกแล้วนะฮะ ทำร้ายน้องแคดดี้อีกแล้ว ดูคนนั้นเดิน
เดินก้มหน้าก้มตาหัว
ทะลุไปแล้วว่า
อะไร
เสีย
ทะลุ เยี่ยมฮะ ไปไหน
เสียงไม่มาก่อนเลย
สัมภาษณ์ดิเป็นไงฮะ คุณออมสินนายคุณเป็นยังไงครับวันนี้
เขาบอกนายบางเจี๊ยบดึงนายพัดครึ่งคันธง
ฮะ นายพันเท่าไหร่นะ
ครึ่งคันธง
พี่เอกทำไมทำอย่างนี้ล่ะครับ
ระยะแมว
ระยะเลยนะ
ระยะแมวไม่ใช่ระยะเมตร
เออ จิบจิบ
เฮ้ยลง
ไหน ไปแล้วไปแล้ว
พูดอีกทีหนึ่งนี่
เฮ้ยเกือบนะ
เอ้ยเอาเรื่องนะเนี่ย
เห็นไหมจะยกมาทั้งแบนเนี่ยไปกินเร็ว
เห็นไหมหนูตั้งมาขนาดนี้ยังไม่ลงเลยแล้วพี่บอกว่าหนูตั้งเยอะ ก้าวหลังเจอเลย
เจอกันปะล่ะ
เจอได้หมดอ่ะ
เย้
เฮ้ย
พี่เลย
ซ้ายปะ
ไม่เยอะพัดตามคนนี้แหละพัดตามคนตั้ง
ฮะ
กดปุ่มลืม
ใช่ใช่ผมจะได้
ว้าย
ทำไมพัดไปขวา